แหละ
นะฮะ
เหี้ย นี่ลงไหน ตีไม่ได้
ไม่รู้ว่า ทิวเท้า <laughs> ทิวเท้า ใครปิง
ลองเลยลองติ๊กติ๊กดูติ๊ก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 
ไปว่าไปว่า3 2 1วู้ฮู้
ไอ้โบชอบไอ้โบของ
ตีให้ดีสิ
ไอ้โบหายไปไหน
ลงจากไหนอะ
โอ้ทำไมไม่มีใครเลย
นี่ตีดูไกเดิลใหม่เฮียโคตรเท่
นะฮะ กูลงตึกนี้ กูลงตึกนี้ได้
มีคนตึกข้างๆตีตึกเนี่ย
ฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยขอบคุณ กูพูดไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ยเหี้ย
ใครยิงใครยิงใครยิง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูโดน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 
อะไร
ขอยิงแถวนี้
ใช่ใช่มีคนไล่ยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะคืออันนี้หาอันก็หามาดู
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจเจเจ
ตั้งขึ้นไปติดกันไป
แล้วก็รอไอ้ตรง
อุ้ยมงกุฎ
ไปคุยกับ
ไอ้เหี้ยกูมีแต่
โดนอีกอะ
ซันเลย
สไนสัตว์ เขาฆ่าหมดแล้วเหรอ
ตีปืนไว้ป่ะไม่มีตัวหนึ่งข้างหลังเนี่ยเอาปืนไว้ป่ะ
ไม่ว่าไงนะตัวเขาเหรอ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่
เชียร์ก็ต้องวางไวยากรณ์หนังสือกันนะ
เพื่อตอนนี้เรายังอยู่หน้ากด
ไวยากรณ์หนังสือญี่ปุ่นวางกัน
ไอ้อยู่เลย
เอาทิ้งก่อนเลยเฮีย
แต่หิ้ว
แม่งมีแต่สไนสองกระบอก
เอาจริง
ขอบคุณ
เกลียดชีวิตตัวเอง
เสียงคน
เราไม่น่าเพื่อนปฏิออกปฏิรูปศาสตร์กด เพลงไฟฟ้า เรียบร้อยครั้งสมบูรณ์แบบ
โอเค
เฮ้ยมีคนยิงพูเลย
ใช่ใช่ใช่
ทางก็ไม่มี มีคนบนตึกเลย ตายตีแล้วเร็วอะไร
อยู่นี่อยู่นี่ตายแล้ว
จบแม่แล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยเพื่อน
เฮ้ย
เอฟเกอร์บัค
เฮ้ยเอาอะ
เขาเก็บมากูไปเที่ยวเนี่ย
แฟน
เฮ้ยพิซซ่าตี
กูเปิดไมค์ในเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มีคนหนึ่งตึกเนี้ยตี
ตะกี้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 
เดี๋ยวเขายังจะเป็นเลย
ตัวนี้เลยอ่ะ
ชิเน่ชิเน่ชิเน่ ชิเน่ออชิเน่ออ
มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มันตายยังไอตัวยีเจเตอร์
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค ไอสัตว์
โอเค
โอ้เกือบ กูจะเฮี้ยได้สองรอบเลยกูแบบ เหี้ยมาก
เฮ้ มันมีพิซซ่าอยู่ตรงนี้นะ
นะฮะ ขอเลยแล้วกัน เต็มจ้ะ เดี๋ยวมากดให้
อะไรวะ
เรื่องกดให้จีหยอกไง
อ๋อ
เขาให้ไอเนี่ยตีไอ้อะไรนะเกาะเจ๊กอะ
นะฮะ มีชิลลี่นะ ชิลลี่ชิลลี่
ชิลี
ชิลลี่
ชิลีนี่ที่ประเทศ
ฮะ ไม่ใช่ อ่า
ใช่
โอ้ยเฮียกดผิด กูได้เผาทิวทาวเป็นที่เรียบร้อย
เออว่ะกูไปเก็บไอ้นี่ดีกว่า ไม่ไปเก็บดิไปซื้อ นี่ตีทอง
แอน
ก็ว่าคงเป็นไม้สักคนหนึ่งไม่จีหยองก็ไอ้ฟิมาสิ
อือฮึ
ตีที่ของกูใช่ไหมมันจะเป็นเสียงจีอ่ะจีเงี้ย
อืม
ไปยิงอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
ที่ไรพี่กูมาแม่งเอ้ามีคนตี
ตะกี้ตะกี้
มีคนหัวเรา
โอเคโอเค อ่าตะกี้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  เฮ้ โอเคโอเคโอเค
ผมอยากตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยตะกี้ตะกี้ตะกี้
ใช่ป่ะไฟวะ
ลงไปละ
แม่งเอ้ย
มันเข้าไปในบ้านวะ
เอ้าไปไหนแล้ววะใช่บนบ้านเนี่ยตรงนั้น
อุ้ยตรงนู้นก็มี
อุ้ยมันอยู่ข้างบนวันนั้น
เอา ว่าอะไร
นะ บนเขาบนเขา
ว่าอะไรไม่ได้ยินเสียงเขาเลย
บนเขาบนเขา ไป
เฮียเหลือนิดเดียวครับ
ไม่เห็นว่าเขาอยู่บนเขา
อยู่ไหนวะ
เอ้ ไอ้สัตว์ รวย
เนี่ย
แม่งเอ้ยทำไมกูยิงไม่โดน
แล้วกูเล่นตรงไหนวะ
ไปหาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีไฟไฟ
ไม่ว่าช่างแม่งเล่น Fortnite เหมือนเดิม เดี๋ยวสันก็ออกไปอีกแล้ว
ชิเน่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  นายสู อู้
ระเบิดส้มจากใครกันเนี่ย
พิซซ่าพิซซ่า <laughs> พิซซ่า
เหี้ยดีไว้เหี้ยเอ็นเพื่อนเลยกัน <laughs> เป็นเพื่อนเลยกันกูนั่งดู
เอาหนึ่ง
เดี๋ยวตี นานๆเลยเอานานๆกูจะไม่ต้องเหนื่อย
เอาหนึ่ง ขอตัวไปนี่กัน
เชี่ยถึงว่าเล่นเยอะ
ตะกี้ ตะกี้เอ้ยตะกี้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  โอ
ตีหรือว่าส้วม้ ตีนะเมื่อกี้เกือบไม่ติดโดนตีอ่ะที่เราโซ่เทืองป่ามา
ไปที่อื่นไหม เออ เข้าวงเดี๋ยวไปเข้าวง
ของใครอ่ะ
โก <laughs> สตอมสตอมบือ
ฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
สตอมบือ <laughs> โอเคโอเค
ของใคร เอาอยากสู้ตีจิตใจนักสู้ว่ะ
ได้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 
ไอ้เหี้ยอะไรมันยิงตั้งหนาวะเนี่ย ว่าตีบนภูเขาเห็นนะ บนต้นไม้เนี่ย
กูฟาร์มไม้กันแล้วกันไอ้เหี้ยเขายังไม่สู้กัน เฮ้ยสัตว์
ฉลามมันกัดใครอ่ะ เนี่ยหนีมันจะกัดเหี้ยนี่ โอมา
เป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะ
เดี๋ยวโกรธด้วย
Let's go let's go โอเคโอเค โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยไอ้ดีก็มามันไม่เอามงกุฎไอ้เหี้ย เออยังไม่ชมมงกุฎเลยนี่หว่าอยากรู้ว่าเขากินเท่าไหร่แล้ว แต่ตอนนี้ตียังโชว์อะไรจังเนี่ย
โอ้ยตะกี้
ตีขึ้นลงมาเลยตีขึ้นลงมาเลย
โอเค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 
ตีหนีเร็ว
ไปไปไป go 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 go
หนีเร็ว หนีเร็ว เอ้า
ไปเร็วไปเร็วคน แมน
ต้องขึ้นไปเลย เอาต้องขึ้นทางได้เร็วที่สุด
เจเจชิเน่ เจเจชิเน่
สบายอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งดูเพื่อนเล่น <laughs> ไม่ต้องทำอะไรดูนั่งดูเพื่อนเล่น
Thank you thank you Airdrop
แล้วทำไมท่าวิ่งไอ้มาเป็นท่าเดินมาเนี่ย
ตะกี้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 
โอ้ยบอทตีโกดโกดบอท
ชิเน่ชิเน่ชิเน่
เฮียเขาจะพกกูอย่างเดียวเลยวะ เฮีย
ชิเนออชิเนออ <laughs>
ไอ้เหี้ยเก็บไปสามน่ะ ตีกูมา เกิดแล้วตี แย่กลับมาแล้วว่ะ งั้น
ลงมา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 สเปซเจอกัน
เดี๋ยวมา
มามามา
ไปแม่งเลย ตีภาพไปเอา airdrop ไปดิ มีปืนเล่นเลย
นี่ไงตรงนี้
เฮ้ยเขาให้ของมา thank you
เจตรงเนี้ยเนี่ยศพมันอะ เจเอาอะไรบ้าง
แล้ว thank you thank you โอ้ยยังไม่เขาโยนให้อย่างนี้เลย เดี๋ยวกูไปหาปืนตอนนั้นเนี่ยดูว่ามีปืนอะไร
นี่ไงตรงนี้มีที่อัพ
ไปละไปละ
กูอัพเป็นสีทองเลยกัน
ได้แล้วเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
อ่า
นี่ทองสามเลยสัตว์ go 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 แมน
ไปเอาดอกนะ
โอ้ โอเคโอเค
โอ้โห grenade launcher จัดดิ
ฮะมีข้างหลัง ตะกี้ เฮีย ตรงนู้น ตะกี้
ทำไมคนเดียว นั่นตี
หน้ากู ตะกี้ชิเน่
ใครยิงอุ้ยไอชี้มันติดระเบิดใส่กูว่ะ กูก็ว่าทำไมแม่งแรงจัง
เอ๊ะ หายไปไหนวะ โอ้ย
ไอ้เจ้าระเบิดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ติ๊ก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 ชิบหายละกูโดน โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย เป็นหนึ่งตีอะไรไม่รู้เยอะนักหนา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโดนสไนเต็มหัวเลยสัตว์
เมื่อกี้แม่งมีคนปาระเบิดส้มใส่กูตีโคตรแรง หายไปร้อย
เจ ลของทองกูไปเล่นก็ได้
เหี้ยวะ
เนี่ยข้างบนอ่ะมี SMG ทองปืนทองเหี้ยอะไรเต็มเลย
ไปแล้วแหละกูไม่เป็นไรเขาน่าจีบไปละ
ไอ้เขาไม่เล่นไอปืน
โดนอยู่
อะไรอะ AR ทองอ่ะ
โอเคโอเค
AR ทองอ่ะกล้องอ่ะ เออ
นะฮะ นะฮะ
ไฟโตไฟโต
ไม่เล่นแต่ครั้งกูขอ
เขาเอาไปสองปืนแล้ว มีสีทองสองอันเลย ทั้งลูกซองกับ SMG ทอง เหลือ9 คน
เราต้องไปแล้วอะ
ใช่
ขอคนหนึ่งของแท็บเราต้องไปแล้ว
ให้เขาทิ้ง SMG ทองเลยวะ <laughs> เอาไปทิ้งดีกว่า
ไม่เล่นเหรอ
SMG ม่วงนะ อ๋อ คน
เอ้ยนี่นะ
ตรงถนนเลยซาสึเกะ
ตอนนั้นนอกวงเลยเห็นป่ะติ
เห็น เจเจระวังรถส้วม
เฮ้ยชิบะสัตว์ลงนั่นพอดีด้วยนะเมื่อกี้ ไปว่าโมแล้ว
ขวาก็มี สวยสวยสวยสไปเดอร์แมน
ตรงนั้น
เฮ้ยมันจะชุบนี่ มันจะชุบมันจะชุบ
มาเร็ว
nice nice ไปต่อไปต่อ
ถามเลยเว้ย
เจเจคนข้างหน้าข้างหน้ามึง
ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเจอ
เตกี้ออนเจเจ
หน้าเนี่ยตีเนี่ย โอ้ระวังเฮีย ระวัง
ไปละ
เฮียเราว่าเขาต้องถ่วงกันเหรอเฮียเอ้าใครตายวะ เชี่ยนี่มันยิงรอดเลยอะ
กูโดนสไนด์อ่ะเมื่อกี้กูยังไม่ได้แก้ตัวเลย
เฮ้ยเชี่ยเขาแม่นเลยเมื่อกี้ ยิงเด้งตายเลยตี อย่างแม่น
มันเอา
เหลือสองคน
มีสไนไฟด้วย
ฮะมีสไนไฟด้วย เฮ้ยเขามีได้ไงอ่ะ
สไนอะไร
วันนี้มีขายนี่ นั่นน่ะสไนไฟ หรือว่าสไนระเบิดสไนระเบิดป่ะติว่าสไนระเบิด
เว้ย
โอ้สแลปเบิร์ดจะได้ตีสแลปเบิร์ด
ชิบหายแล้ว สไนนี่ไงระเบิดส้วม
ว่าแล้วสแลปเบิร์ดจริงเนี่ย อืม มีขายซีซั่นเนี่ย
เออ เฮียติด
เที่ยตัวอย่างเด็ดเลยตัวไอ้ปิกุมาเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เฮ้ยนอกวงเนี่ย อยู่นอกวง
เนี่ยยิงไปเลยยิงไปเลยนั่นน่ะยิงไปเลย อุ้ยโดนระเบิดนั่นน่ะ เที่ยเขาฉลาดอะยิงพื้นเพื่อไม่ให้เดินมาเข้ามา
ตายวงไอ้เฮีย
เฮ้ยโดนวงแดกสองตัวเลยน่ะเอาตัวขวาก็ดิตัวขวาโดนวงแดกกันน่ะเอ้าไม่เอาตัวขวากัน เอ้าตัวขวาล่วงแล้วตี เชี่ยยังแบกสัตว์หกตัวแล้ว
ไปตัวไปตัว
วัดแบกเลย
เออ
นี่ทำไมมันโง่อย่างวะ แล้วดูพวกเราเจออะไรดิ
เออเมื่อกี้กูโดนสไนนัดเดียวตาย
ใช่ไงเราเจออะไรอ่ะดูดูยี่ดิโคตรโง่เลย เหมือนเล่นใหม่แบบสมมติว่า
เย้
แบบเหมือนเพื่อนชวนเล่นอ่ะแล้วไอ้ที่นี่คือแบบคนที่แบบชวนเล่นอ่ะ
เอาอะ
<laughs> ไม่สร้าง ดิ
โอ้
เย่ อย่าตีตีนี่ก็โดนกดแล้ว